สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันใน Plants versus. Zombies ภาคที่สองนะฮะ วันนี้ครับมีพืชอัปเดตมาใหม่อีกแล้วฮะ หลังจากล่าสุดนะครับ Solar Sage ผ่านไปนะครับ มีมาใหม่อีกสองตัว ตัวนี้ Power Vine นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ Noctaline นะครับ Noctaline คือพืชเยอะมากเลยนะ แต่ว่าด่านที่ให้เล่นมันไม่ค่อยมีแล้วอะ่ะ พอผ่านเนื้อเรื่องหมดปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรแล้ว เอาไปสู้ arena มันก็ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วก็ด่านเดิมมันก็เล่นหมดแล้วนะครับ น่าจะมีแบบเออพืชเยอะ ด่านให้เลือกเยอะ มันจะได้แบบเพิ่มสีสันในการเล่นนะฮะ ตอนนี้มีพืชมาใหม่สองตัวนะครับ เดี๋ยวรอให้ปลดล็อกก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันตัวนี้ วันนี้ครับเพิ่งซื้อมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ Mistletoe นะฮะ เป็นพืชพรีเมียมนะครับ เป็นสายแบบ freeze แน่นอนความเย็นความหนาวมาอย่างนี้ ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ดวงอาทิตย์แพงมาก recharge แค่ ห้า วิเอง ค่อนข้างเร็ว ความคงทน สามร้อยห้าสิบ damage หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ damage ค่อนข้างเยอะ Firing Rate อันนี้ก็น่าจะเป็นการ cooldown สิบเก้า วินะฮะ cooldown ในการยิง วิธีการใช้นะครับก็เป็นการคลิกแล้วก็เลือกพื้นที่ที่จะยิงนะฮะ ยิงได้ทุกพื้นที่บน map นะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะเป็นการระเบิดนะฮะในพื้นที่เล็กๆ โอเค มาลองดูฮะ อันล่าสุดคือ Modern Day นะฮะ ยังไม่มีอัปเดตมานะครับด่าน แต่พืชเยอะมาก เยอะกว่าซอมบี้อีก เล่นในด่านไหนดี เอามาลองก่อนแล้วกัน ด่านง่ายๆก่อน ดูวิธีการใช้ คิดถึงประโยคนี้มากเลย ไม่ได้ยินหลายวัน ซอมบี้อู้หู อ่าอันนี้ยิงไปก่อนแล้วกันข้างล่าง ฟิตก่อน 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 เดี๋ยวเพิ่งมา อ่ะ เงินมาแล้ว วางตรงนี้ ใช้ยังไง ใช้ได้เลยไหม คลิก แล้วก็ลากมายิง ตัวนี้ อ๋อ ยิงขึ้นไปข้างบน โอ้ damage รอบตัว แต่เรา cooldown ก่อน มาอีกตัวหนึ่ง แสดงว่ามันรอบตัวใช่ไหม เก้าช่องแน่เลย นั่นไง คือบางตัวคือโดนความเย็น ถ้าใกล้ๆคือโดน damage เลย ต้องรอปั้นให้เสร็จก่อน ตัวนี้มา อันนี้หนาวๆไป อือฮึ อันนี้ขุดไปไม่เอาแล้ว อันนี้มา ตัวยิงมาตรงนี้ ส่งไป ส่งฮอคูไป เย็นๆ แรงอยู่นะฮะ ทีเดียว มาเลยมาเลย one hit kill ไหม ใต้หลุมข้างๆก็น่าจะโดนด้วย นั่นไง แต่ยังอยู่แต่ยังอยู่ ไปอีกลูกหนึ่งข้างบน น่ารักดี ulti ล่ะ เดี๋ยวรอเยอะๆก่อน ulti ฟีดก่อน ตัวยิงมา อันนี้มาข้างบน ขอเงินก่อนครับ เงินมาเงินมาเงินมาข้างบนข้างบน อ่าฮะมาแล้ว อันติอันติไป เป็นยังไง อ๋อปล่อย สุ่มปล่อยครับ เป็นการปล่อยน้ำแข็งเหมือนกันแต่ว่าสุ่ม กระจายไปหลายพื้นที่ ยิงขึ้นไป นี่ไงโอ้โหแรงอยู่นะ ใช้ได้อยู่ ไป ยิงไป ยิงไป เสียงก็น่ารัก อืม หนาวกันให้หมด อยู่กลางทะเลทรายร้อนไง ช่วยให้หนาว จะได้เย็นๆ ส่งฮอกคูไป ข้างล่างด้วย damage แรงแต่เกมช้าฮะ เพราะว่าต้อง freeze ด้วยเดินช้าเลย มันทั้งหนาวทั้งมี damage โอเคก็ใช้ได้อยู่นะ cooldown ค่อนข้างเร็ว อ๋อยังอยู่อีกตัวหนึ่งไป โอ้ข้างบนยังมีอีก มันเดินมาช้า กลายเป็นว่าดึงเกมช้าไปเลย เฮ้ยรีบมาดิเฮ้ย อือ เป่าไปเลย หนาวๆใกล้ๆเย็นๆ หมดยัง ท่าปั้นหิมะน่ารักมาก ม้วนๆม้วนๆด่านนี้เล่นแล้ว ต่อไปด่านไหนต่อไปด่านนี้ใช่ไหม Neon Mixtape นะฮะ น่าจะไม่ให้เลือกพืช ห้ามพืชเหยียบพื้นตรงนี้ โอ้มีกีตาร์ตัวใหญ่ อ๋อเลือกได้โอเค อันนี้มาแล้วกัน แล้วก็พื้น ulti ดีไหม จะได้ใช้ ulti เยอะๆ พื้น ulti ส่วนเงินก็เต็มที่แล้ว มาก่อนมาก่อนมาก่อน อันนี้ไป พื้นอันนี้วาง อือฮึข้างบนก็มาข้างล่างก็มาครับ สองโซน อ่า อันนี้วางไป อันนี้ตรงนี้ก่อน อันนี้ฟีดไป โอเค ตัวยิงมานี้ อืม ตรงนี้อีกสองตัว อ่า ข้างล่างยิงไป อ่า อันนี้มา อันนี้มา ลากมาเลยครับ ตัวเตะตรงนี้ ยิงไป มามามา ตรงนี้ยิงไป ยิงไปเฮ้ยเงินไม่พอ เดี๋ยวก่อนยิงไป รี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  รีเงินรีเงินขอเงินครับ ฟีดตรงไหนได้บ้างฟีดก่อนฟีดก่อนตรงนี้ อันนี้ยิงไป อันนี้ข้างบนไอ้ตรงนี้อืม เงินมาแล้วเงินมาแล้วเงินมาแล้ว อันนี้มานี่ อันติมาวางตรงนี้ ตรงนี้ไปตรงนี้ อันนี้ข้างบนยิงไป ตัวใหญ่มาแล้วฮะ ฟีดก่อนได้ไหมตัวใหญ่ ได้ได้ได้ อ่ะอันติไป ยิงไปอุ้ยโดนกินซะแล้วไม่เป็นไร ตัวเดียว อือตังไม่พอตังไม่พอ โอ้ยโดนเตะมา หนาวไป ส่งความหนาวไปตัวเล็กมายิงไปก่อน ยิงไปยิงไปอือ ฟีดตรงนี้หน่อยโอ้มาอีกตัวหนึ่ง อ่าฮะ หนาวไปตรงนี้ ข้างบนโอ้ไม่ทันยิงก่อน ยิงก่อนยิงก่อน ยิงก่อน ปิดเนอะเออเออส่งไป เออ โอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอเคตัวใหญ่ตรงนี้ เอ่ออันติอีกอันหนึ่งไม่ได้ขอเงินก่อน อันติไป อือฮะ ปล่อยมาตรงนี้เลย ตัวเล็กมันกระโดดทับอืม อ้าวหมดแล้วเหรอ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ให้เลือกใช่ไหมเนี่ยว่าแล้วไม่ให้เลือกอ่าไม่เป็นไรฮะ ให้ใช้ตัวนี้ที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้ไม่ได้ดูว่าทำอะไรได้ เป็นตัวปล่อยซอมบี้ใช่ไหมเครื่องเกมเนี่ยอ้าว อ๋อเหมือนสปอนอีกตัวหนึ่งขึ้นมาข้างหน้าด้วย ถ้ายิงซอมบี้ได้ใช่ไหม เฮ้ยตู้เกมมันจะพังไหมเนี่ย โอ้ข้างบนก็มีตรงนี้ก็มี มันไม่โดนตู้เกมเลยอะ เฮ้ยมันจะพังไหมเนี่ย อืม อืมมันใกล้เข้ามาแล้ว เฮ้ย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 มันใกล้เข้ามาแล้ว มันไม่โดนตู้เกมเลยอ๋อต้องโดนตัวนี้ตัวที่เข็น เออโอเคโอเค ตัวกินมาอยู่ข้างล่าง ยิงไป อือฮึ ขออีกอันหนึ่งครับเออข้างบน เครื่องเกมมันก็ขวางเลยใช่ไหม ตั้งขวางอยู่งั้น ตัวกินไม้มารีบจัดการโอเค พอยิงได้ปุ๊บซอมบี้ก็จะกลายเป็นเห็ดให้เราอันหนึ่ง แต่ว่ายิงเบาอ่ะ ระเบิดตรงนี้มาเชอรี่ เอาวางไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเข้ามาก่อน มาใกล้ก่อน อ่ะฮะตรงนี้แหละเชอรี่ไป อืม ก็ไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่นะฮะ ทำซอมบี้ให้เป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้ยิงแรงมาก มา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 เข้ามาใกล้ก่อน โอ้แล้วก็วางกระจายด้วยนะไม่อยู่ใกล้กัน ข้างบนแขนขาดไปแล้วข้างล่างก็แขนขาดแล้วตรงนี้แล้วกัน เออ ไหวไหมข้างบน น่าจะไหวอยู่ ตัวอะไรมาอีกอะ แล้วระเบิดมา อ่าล้มไปแล้ว เอ่อตัวนี้ตัวนี้นี้ อืม เริ่มจะไม่ทันเริ่มเยอะเริ่มเยอะ เออลืมไปมีอันติอันติหน่อยเป็นยังไง อือ อือ โอ้โหอันติไม่มีอะไรเลย อันติว่างเปล่ามาก เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เฮ้ยข้างล่างตรงนี้สู้ไม่ไหวแล้ว อือ เชอรี่มา ตรงนี้ ตรงไหนที่ตรงไหนนี่ตรงนี้ อืม เกลี้ยงไป โอเครอด หมดแล้วตัวเข็น เหลือแต่ซอมบี้ อืม อ่ะ สามตัวสี่ตัวอ๋อถ้าเกิดเครื่องเกมไม่พังก็ยังออกมาได้ อันติไป อืม ยังเหลือเครื่องหนึ่ง ไม่มีตัวใหญ่ เงินมา มาเงินมาเลย ช้าไม่ได้เดี๋ยวไม่ทัน วางไปสักตัวตรงนี้ อืม thank you thank you มาแล้วเห็นไหม อันนี้มา อันนี้มา ฟีดหน่อยตัวเตะ เงินข้างล่าง อันนี้ ระเบิดไป เออ ตัวยิง ดักตรงนี้หน่อยอ๋อตู้เกมครับเกมมา ก็ว่าอยู่ ตรงนี้อันหนึ่ง ฟีดยิงได้ไหม ยิงโอ้ตู้เกมพังเลย ตู้เกมพังเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อือฮึ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเงินฟีดก่อน ไม่มีตู้เกมแล้วแกก็ทำอะไรไม่ได้ ปาไปตรงนี้ ตรงนี้ อืม ข้างล่าง ตรงนี้ ฟีดตรงไหนได้บ้าง ข้างบน ตัวกินไม้ยิงไปเลย ตรงนี้ มาอีกแล้วข้างล่าง ยิงไป ยิงไป เอาตังหมด เงินหมด อันนี้ อันนี้ อืม ยิงไป ยิงไป เอ่อ อันนี้มา อันนี้ระเบิดไป หนาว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  อืม พังเลยเครื่องเกม เรียบร้อย ขอเงินหน่อยครับ ฟีดหน่อยตรงนี้ อ่าฮะ ข้างบนอีกอันหนึ่ง เอ๊ ไม่ยาก ไม่ยาก ยิงไปอันนี้ ตัวเตะมาอีกแล้ว ฟีดไป ยิงไป ส่งฮอคูไปตรงนี้ ข้างล่างด้วย นี่ ทั้งกลุ่ม อีกตัวหนึ่ง ส่งไป มันดึงเกมช้านะฮะ พอเป็นการฟรีด อ่ะ คูลดาวมา เงินหน่อย ขอบคุณครับ มาอีก มาอีก อ่าฮะ เงินเพียบ เงินเพียบ ยิงไปตรงนี้ ยิงไปตรงนี้ ยิงมาตรงนี้ เครื่องเกมมาทำไม เครื่องเกมมาทำไม เครื่องเกมมาทำไมหรอ หมดแล้ว ยิงไปอันนี้ อืม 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 เครื่องเกมพัง รอปั้นหิมะแป๊บหนึ่ง มา ตรงนี้ด้วย อืม เรียบร้อย หมดแล้ว น่ารักดีฮะ เสียงก็น่ารัก